คือเราไม่อยากให้มีคนที่เป็นพยาบาลหรือหมอมาอยู่ใกล้ตัวเราอะเราต้องฝึกตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้เนี่ยค่ะ สุขภาพสำคัญมากชูมือได้แล้วค่ะ เมื่อก่อนชูไม่ได้ค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวันทนีนามสกุลมาสุขสมบูรณ์ ตอนนี้อายุ 68 แล้วค่ะ เดิมทีเป็นคนที่มี ความดันสูง ต้องกินยาลดความดัน แล้วก็มีไขมันในเลือดสูง แล้วมีอาการลมชัก มือเท้าอ่อนแรง เพื่อนที่ตึก เขาคิดว่าเดินจงกรม เพราะว่าเดินช้าๆ ก้าวไม่เป็นก้าว แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งก็ยกแขนยกขาไม่ขึ้น ยกไม่ได้ คือใส่เสื้อก็ติดตะขออะไรก็ไม่ได้ เวลาลุกจากเตียงอ่ะ เราความเคยชินอ่ะทำอะไรมันไวๆอ่ะเร็วๆอ่ะ ลุกจากเตียงแล้วเผลอแล้วมันล้มอ่ะ หัวแตก รู้สึกว่า ทำไมเราเป็นแบบนี้ แข็งใจที่เราจะต้องดูแลตัวเอง ไม่รู้จะทำยังไง ยาหมอก็กินแล้ว ทำไมมันไม่ดีขึ้น ทีนี้มีคนก็บอกว่าให้กินอันนี้ช่วยได้ก็เลยลองกินดู มันก็ดีขึ้นจริงๆ ครั้งแรกกินรู้สึกว่าเหมือนกับกินรังนกอะแต่รังนกที่ออกเปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆนิดนึง มันไม่มีกลิ่นอะข้นๆหน่อยอย่างนั้นนะคะ แล้วทีนี้ทานไปได้ 2-3 วัน รู้สึกว่ามัน อาการวูบๆอะค่ะ มีอาการร้อนๆเหมือนกัน ทีแรกก็กลัวเหมือนกันว่าจะร้อนในไหม ทีนี้ไม่ใช่ค่ะ พอทานต่อแล้วรู้สึกว่า หลับสบาย ผิวพรรณดีขึ้น ประทับใจก็คือว่าตื่นขึ้นมารู้สึก 1 สดชื่น 2 เวลาเดินนี้เป็นก้าวๆแล้วไม่ต้องไถละ 3 เขียนหนังสือได้แล้ว 4 เปิดน้ำขวดได้แล้ว ไม่ต้องอาศัยคนอื่นเปิดให้แล้ว เมื่อก่อนนี้เวลาเช้าๆตื่นขึ้นมาไหว้พระพรหมมือจะแบนแบบนี้ เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าเอ้ยแบนแล้วนะ ก็หมายถึงว่าบอกว่าอะไรบอกว่าแข็งแรงแล้ว เมื่อก่อนนี้จะต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนี้จะเป็นแบบนี้แล้วค่ะ เพื่อนรอบตัวตามกันมาเป็นแถวเลย เขาก็ทานกันนะคะ แบ่งๆเขาก็ทานกัน เขาบอกว่าดีเขาก็เลยซื้อทานกันใหญ่เลย ตัวนี้แหละค่ะ เป็นสินค้าที่เราสามารถใช้ดีแล้วบอกต่อได้ เพราะว่า 1 มันดีต่อสุขภาพ 2 ทำแล้วเพื่อนยิ่งมายิ่งเยอะ 3 มีรายได้ที่มั่นคง อนาคตถ้าเราไม่ทำงานแล้วยังมีรายได้เข้าหาตัว เพราะว่ามันทำง่ายมันไม่ยากค่ะ แค่ใช้ดีแล้วก็บอกต่อแต่สินค้าก็ดีจริงๆค่ะ คือสุขภาพคือความมั่นคงนี้คือจริงค่ะ เพราะว่าเราต้องฝึก เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองให้ได้ มีลูกแต่ลูกอยู่เมืองนอก เช้าๆก็ไลน์มาถามมาม่ามามีเป็นยังไงสบายดีไหมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไปแล้ว ไปทำงานแล้ว เราก็ต้องอยู่กับตัวเองให้ได้ เพื่อนถึงเวลาก็บ๊ายบายกลับบ้านแล้ว ดูแลตัวเองก็ดีๆเนาะอย่างเงี้ย คือเราไม่อยากให้มีคนที่เป็นพยาบาลหรือหมอมาอยู่ใกล้ตัวเราอะเราต้องฝึกตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ได้ ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้เนี่ยค่ะ สุขภาพสำคัญมาก ชูมือได้แล้วค่ะ เมื่อก่อนชูไม่ได้ค่ะ แข็งแรงแล้วค่ะ บ๊ายบาย